กรรมทันตาคุณโยม ให้ทุกข์แก่ท่านทุกข์นั้นถึงตัว ขึ้นชื่อว่าเรื่องกรรมนะคุณโยม กรรมนี้มันก็มีทั้งกรรมดีและกรรมไม่ดี ถ้าเราทำกรรมดี ชีวิตของเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ แต่ตรงกันข้าม ถ้าเราทำสิ่งที่ไม่ดี เราก็จะเดือดร้อนภายหลัง อย่างอาตมาจะยกนิทานเป็นตัวอย่างสมัยครั้งพุทธกาล สมัยครั้งพุทธกาลเนี่ยมีนายพรานคนหนึ่งคุณโยม เขาชอบดักสัตว์ เป็นนายพรานที่ล่าเนื้อ เพื่อเลี้ยงชีพเขา แต่นายพรานคนนี้นะ จับสัตว์อย่างเดียวไม่พอ แถมยังมีมิจฉาทิฏฐิ เห็นผิดนั้นเป็นถูก มาอยู่วันหนึ่ง พระคุณเจ้ารูปหนึ่งไปบิณฑบาต ท่านไปบิณฑบาตตาม สมณะชีวิตสมณะก็ไปบิณฑบาต เผอิญนายพรานนั้นก็เดินสวนทาง เอาทีนี้ก็พระคุณเจ้าก็เดินไปบิณฑบาตตามท่านนั่นแหละ ทีนี้นายพรานก็บอกว่า เอ๊ะมื้อนี้นะ เราเจอสิ่งไม่ดีแล้ว แต่ถ้าเรา เห็นพระนี่เราต้องยกมือไหว้ใช่ไหม แต่นี่ไม่ นายพรานเห็นพระคุณเจ้าบอกว่า โตกาลกินี พวกสมณะหัวโล้นนี่ ด่า ทีนี้นายพรานก็ว่า สงสัยเราไปนี่คงไม่เจออะไรหรอก แต่ก็ จำใจต้องไป ทีนี้ไปก็ สัตว์ที่เคยจับได้ก็ไม่มี นายพรานก็ว่า เอ๊ะ สงสัยเป็นเพราะเห็นพระ เห็นสมณะสีพราหมณ์เนี่ย เราถึงซวยขนาดนี้ ไม่ได้ละ ถึงเราเดินต่อไปคงไม่ได้ นายพรานก็กลับ ขากลับ ก็เจอพระพุทธเจ้าเดินบิณฑบาตขากลับ เดินสวนทางกันอีกนายพรานก็เมื่อกี้นี้เราก็เห็นแล้วสมณะรูปนี้ ตอนนี้ก็ยังเห็นอีก ไม่ได้การแล้ว ถ้าปล่อยพระคุณเจ้ารูปนี้ไว้ เดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจออีกเดี๋ยวเราจะช่วยอีก ก็ทำไงได้ นายพรานนี้มันมีหมาหลายตัวนะคุณโยม นายพรานก็ยุหมาสี่ห้าตัวลุมกัด คิดดูอะ เอาหมาไล่กัดพระพระก็ทำไงได้ อยากวิ่งก็กลัวเป็นอาบัติ แต่สุดท้าย ก็กลัวไง ก็วิ่งขึ้นต้นไม้ ทีนี้นายพรานก็เอายุหมากัด พอจากนั้นบอกว่าอย่าคิดว่าหนีเรารอดหนีหมาเราได้ แต่หนีเราไม่ได้หรอก สมณะเอ้ย ถ้าเราไม่จัดการแกวันนี้นะ วันหน้าเราก็เจอแกอีกเราก็ซวยอีก วันนี้ เป็นตายไงให้รู้กัน ทีนี้พระคุณเจ้าขึ้นไปอยู่ในต้นไม้ นายพรานมันก็เอาแหลมที่มันดักสัตว์นั้น ไปแทงเท้า เลือดไหลอาบ พระคุณเจ้าก็ได้รับทุกขเวทนา บอกว่าดูก่อนพราหมณ์เอ้ยดูก่อนนายพราน เราขอร้องเถอะ อย่าทำร้ายเราเลย ต่างคนต่างอยู่เถิดต่างคนก็ต่างไปหากินน่ะนายพรานบอกว่าไม่ได้ ถ้า เราไม่ฆ่า วันนี้นะวันหน้าเจออีก ทำไงได้เอาไปเอามาพระก็ ปวดทุกขเวทนามากเกินไป จีวรที่ห่มอยู่นะคุณโยม อ่า จีวรที่ห่มอยู่เผอิญ ไป นายพรานไป มันปลิวลงถูกกับนายพรานห่มนายพราน ไอ้ฝูงหมาที่กำลังลุมกัดนั้น นึกว่าพระตกลงมา ทำไงได้หมาก็ลุมกัด กัดเสร็จอย่างเดียวไม่พอนะคุณโยมหมากินด้วยสุดท้ายนายพรานก็สิ้นชีวิต ทีนี้หลังจาก ผ่านไปนาทีสองนาทีหมาก็เหลียวขึ้นต้นไม้อ้าว ทีนี้หมามันรู้ความนะคุณโยม หมาก็คิดว่าเอ๊ะ สิ่งที่ เรากัดกินแล้วฆ่านี่ ไม่ใช่พระนี่นา มันเป็นเจ้าของเราเอง หมาก็ต่างคนก็ต่างต่างตัวก็ต่างแยกแยะกันไป นี่แหละคุณโยม นิทานเรื่องนี้เลยสอนให้เรารู้ว่า สิ่งไหนก็แล้วแต่ ต่างคนก็ต่างอยู่ เราอย่าเบียดเบียนกันเลย ต่างคนก็ต่างทำมาหากินเหมือนกัน อยู่ ก็อยู่คนละที่ ทำงานก็ทำคนละที่ แต่เผอิญทำไมต้องมาเบียดเบียนกัน เพราะฉะนั้นแล้วคุณโยม นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าต่างคนต่างอยู่ อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย ทำเนี่ย ทำกรรมนี่กรรมทันตาจริงๆนะคุณโยม ถ้าเรา ให้ทุกข์แก่ท่านนะ ทุกข์นั้นก็ถึงตัวเรา อย่างศรัทธาญาติโยมได้มาทำบุญวันนี้นะ ถ้าเรามาทำบุญเนี่ย จิตใจของเราก็ เย็นสบาย มีความสุข แต่ถ้าเราไปเบียดเบียนคนอื่น หรือว่าให้ร้ายใส่ร้ายคนอื่น จิตใจของเรานั้นเป็นทุกข์ อย่างที่เรานั่งสงบสงบอย่างนี้นะ ความสุขนั้นนะ มันเกิดขึ้นอยู่ที่ใจเราคุณโยม เพราะฉะนั้นแล้ว นี่ก็สมควรแก่เวลา อาตมาก็ได้ ให้ข้อคิดข้อธรรมะเล็กๆน้อยๆ อยากให้ศรัทธาญาติโยมนั้นได้ มีข้อคิดว่า เอ๊ะ ทำกรรมนะ มันทันตาจริงๆนะ ก็ขอสมควรแก่เวลาขอให้ศรัทธาญาติโยม ทุกท่านทุกคนมีความสุขความเจริญ ขอให้สุขกายสุขใจสุขภาพแข็งแรง โดยทุกท่านโดยทุกคนด้วยเทอญ
สาธุ